สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Linlunla Channel ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ลินก็มารีวิวกระเป๋าเก็บนมแม่ หรือกระเป๋าเก็บความเย็นแบบไหนดีที่สุดค่ะ ไปดูกันเลย กระเป๋าเก็บความเย็นนะ หรือว่าเอาไว้เก็บนมแม่ ก็เป็นไอเทมที่แม่ๆต้องมีนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปทำงานข้างนอกบ้าน หรือว่าไปออกกิจกรรมข้างนอก หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ มันก็เป็นไอเทมที่สำคัญมากๆค่ะแม่ๆมันเหมือนคล้ายๆกับตู้เย็นเคลื่อนที่ให้กับเรานะคะ กระเป๋าแต่ละใบที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพื่อให้แม่แบบเอาไปลองพิจารณาดูนะคะ ว่าแบบไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแม่ๆมากที่สุดค่ะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่าใช้จริงนะคะ แล้วก็ใช้มาหลายเดือนมากๆนะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นอะส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ในท้องตลาดนะคะ มันจะมี 2 วัสดุนะคะ ให้เราเลือกกันนั่นก็คือเป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ ที่มาจากอลูมิเนียมเป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นฉนวนที่มาจาก PE นะคะโพลีเอสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แม่ลินลองใช้เองแล้ว แล้วก็รู้สึกนะคะว่าแบบ PE มันกันความร้อนนะคะ แล้วก็เก็บความเย็นได้นานกว่าแบบอลูมิเนียมค่ะ ที่สำคัญมันค่อนข้างกันแรงกระแทกนะคะ ซึ่งกระเป๋าที่แม่ลินเอามารีวิวในวันนี้ทั้ง 4 อันนะคะ ก็ทำมาจากโพลีเอสเตอร์ทั้งหมดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีทั้งหมด 4 แบบนะคะ ที่แม่ลินเอามาในวันนี้ค่ะ ไปดูแบบแรกกันก่อนเลยค่ะ แบบแรกนะคะนั่นก็คือแบบนี้นั่นเองเห็นไหมมันราคาไม่แพงนะคะ นั่นคือข้อดีของมัน แล้วก็ตอนแรกที่แม่ลินซื้อแม่ลินรู้สึกว่าไซส์มันกระทัดรัดดี ซึ่งมันก็สามารถสะพายแบบจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพายด้านข้างแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะสะพายเป็นเป้ก็ได้ แต่ว่าพอเอามาใช้นะคะคือข้อเสียรู้สึกว่ามันใส่ของได้น้อยไปอ่ะ คือทุกคนเวลาเราไปปั๊มนมนอกสถานที่ใช่ป่ะ เราก็จะต้องใส่เครื่องปั๊มนมตรงนี้ ซึ่งบางเครื่องปั๊มนมของแม่ๆมันก็เป็นเครื่องปั๊มนมที่แบบ อันนี้เห็นเลยว่าใช้จริงคือเลอะ <laughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาด บางเครื่องมันใหญ่ใช่ป่ะ ยัดไม่พอแน่ๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบจุได้น้อย แล้วพอแม่ลินใส่ตัวนมของลูกเข้าไปตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเอากลวยที่เราปั๊มเสร็จแล้วอะใส่เข้าไปในนี้ด้วยอะคือกลวยมันก็ใหญ่ไงทุกคน ฉะนั้นนะเนื้อที่การจัดเก็บนมของเราจริงๆอะมันก็แทบจะไม่มีแม่ลินก็จะเลยชอบเอากลวยปั๊มแบบไวเลสอะไปไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อเสียก็คือว่าเราก็จะปั๊มได้แค่รอบเดียว เพราะว่าเวลาเราปั๊มที่มันห่างกัน3ชั่วโมงใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดมันยังมีนมอะที่มันค้างๆอยู่ในตัวกลวยปั๊มอะการที่เอามาปั๊มต่อมันก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้จัดเก็บความเย็นนอกจากเราจะใส่คูลแพ็คลงไป ซึ่งมันก็ไม่มีที่แล้ว คือมันฟิตเปียมากๆ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ เวลาแม่ลินจัดเก็บทำยังไงนะคะ ก็จัดเก็บความเย็นนะคะ ก็ดีระดับหนึ่งนะ ก็สักประมาณแบบครึ่งวันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับทั้งวันที่เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะซิปอะมันแอบใช้ยากนิดนึงค่ะแม่ๆมันไม่ค่อยไหลลื่นนะคะนี่ก็คือข้อเสียของตัวนี้ค่ะ มาดูตัวที่ 2 กันนะคะ ก็พอแม่ลินใช้ไป สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันใส่ได้น้อย แล้วก็คือแบบใส่อะไรแทบไม่ค่อยได้แม่ลินก็เลย ไปจัดกระเป๋าแบบใบใหญ่ขึ้นมาอีกนั่นก็คืออันนี้ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะเป็นแบบตู้เย็นเคลื่อนที่ให้เราดีนะคะ เพราะว่าข้างในของเขาทั้งหมดมันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีก็คือมันใหญ่ค่ะแม่แม่หมายความว่ามันจุได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มันเหมือนตู้เย็นเคลื่อนที่สำหรับเราอ่ะมันเหมือนกับตู้เย็นไซส์มินินะคะ เพราะว่าใส่ของได้หลายอย่างนะคะ ถือก็ได้หรือสะพายก็ได้ค่ะ แล้วก็เก็บความเย็นได้ทั้งกระเป๋าเลยค่ะ คราวนี้มาข้อเสียก็คือ พอเราใช้ไปเรื่อยเรารู้สึกว่า มันใหญ่ไปนิดนึงนะ ท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้เนื้อที่เยอะขนาดนี้ แล้วพอมันใหญ่อ่ะทุกคนมันทำให้ความเย็นมันจัดเก็บได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะคะ เปิดทีความร้อนมันก็เข้าไปเยอะความเย็นก็ออกมาแบบนี้อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของแม่ลินนะ แล้วก็การที่มันไม่ได้ถูกแยกโซนว่าแบบอันนี้เป็นโซนเย็น อันนี้เป็นโซนไม่เย็นนะมันทำให้เวลาเราใส่เครื่องปั๊มนม เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากใส่เครื่องปั๊มนมเข้าไปในกระเป๋าใบนี้ เพราะว่าข้างในมันเย็นใช่ไหมคะ เราก็กลัวเครื่องปั๊มนมจะแบบเย็นเกินไป เราก็จะชอบเอาเครื่องปั๊มนมมาใส่ข้างนอก ซึ่งถ้าเป็นเครื่องเล็กมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องอื่นๆ ที่มันใหญ่อะมันก็คือจะไม่ work เลย ตัวน้ำหนักกระเป๋าเองค่ะ มันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ มาที่แบบที่ 3 นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือของ Bkool นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบกระเป๋าที่ในกลุ่มแม่ๆ คือเขาแนะนำกัน ข้อดีของมันก็คือมันใช้ได้หลากหลายรูปแบบมาก แม่ๆ จะแยกตัวนี้ออกมาก็ได้นะคะ แยกออกมานะคะ หรือว่าจะสะพายเป็นเป้นะคะ หรือว่าจะสะพายข้างก็ได้ คือฟังก์ชันอ่ะมันได้เยอะมาก ได้หลากหลายรูปแบบนะคะอันนี้คือแบบจุดเด่นของกระเป๋าใบนี้เลยอ่ะ บางครั้งนะคะ เราก็ต้องการที่จะแบบอ่ะพี่เลี้ยงถือส่วนล่างเราถือส่วนบน เออช่วยกันถือได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆของกระเป๋าใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรารู้สึกว่ามันมีช่องจัดเก็บเยอะมากนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับแบบคนเป็นแม่นะ เพราะว่าเราจะต้องมีทั้งแบบ อะไรอะ อุปกรณ์ของลูกเต็มไปหมดอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบยากันยุง เอยครีมต่างๆ เอยแยกมาให้ดูนะคะ เป็นชิ้นส่วนบนนะ ซึ่งเราก็สามารถสะพายข้างได้อย่างที่บอก หรือว่าถ้าจะไม่สะพายก็ได้ก็ถือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ข้างในของเขาอะค่ะ ก็มีที่จัดเก็บแบบเยอะมากนะคะ ก็สามารถใส่เครื่องปั๊มนมเครื่องใหญ่ก็ได้เครื่องเล็กก็ได้นะคะ แล้วแบบผ้าองผ้าอ้อมก็ยัดเข้าไปในนี้ด้วย แล้วแบบเนี่ยแม่ลินก็คือใส่อุ้ย <laughs> ใส่แบบพวกแอลกอฮอล์ครีมของลูกอะไรต่างๆหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากแม่ๆแล้วข้างหลังอ่ะคือเขาก็มีแบบอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องสะพายกระเป๋าของเราเองแล้วอะค่ะมีแบบอย่างเงี้ยมาให้ใส่การ์ดใส่อะไรแบบนี้ได้นะคะ คือมันมีช่องจัดเก็บเยอะแล้วนั่นคือสิ่งที่แม่ชอบ นะคะอ่ะด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือนี่ก็มีที่จัดเก็บด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็แบบใส่กระดาษเปียกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านในอ่ะให้ดู แล้วก็ข้อดีอีกอันนึงอ่ะที่แม่ลินชอบมากของอันนี้คือมันจัดเก็บความเย็นได้นานจริงอย่างที่แม่ๆในกลุ่มเขาเคลมกันก็คือแบบได้ทั้งวันอ่ะแม่ลินออกไปข้างนอกนะกลับมาก็คืออีแผ่นน้ำแข็งก็คือยังแข็งอยู่แม่ลินคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเขาอะใช้2ชั้นแบบนี้รู้ปะพอมันหนาปุ๊บมันก็เลยกันความร้อนแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีค่ะทำความสะอาดง่ายด้วยนะ texture ของผ้ามันดีมากทุกคนเพราะว่ามันแบบมันเป็น texture ที่แบบนุ่มนะคะ ที่สำคัญชอบที่สุดคือซิปของอันเนี้ยคือมันรูดง่ายมากแล้วคือมันไม่กินเนื้อผ้าเลย รู้สึกว่าเออเขาใช้คุณภาพซิปแบบพรีเมียมมาก ไปที่ข้อเสียของกระเป๋าใบนี้กันบ้างนะคะ คือแม่ลินนะรู้สึกว่าพอมันมีช่องจัดเก็บได้เยอะมันคือข้อดี แต่ข้อเสียก็คืออีแม่ก็คือจะจับทุกสิ่งยัดเข้าไปยัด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 จนทำให้กระเป๋าอะรู้สึกเองด้วยความที่เป็นคนบอบบางร่างน้อยก็จะรู้สึกว่าเออมันหนักนิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียแต่ว่าถ้าแม่แม่ไม่ได้ใส่เยอะมันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปค่ะ มันก็กำลังโอเคเลย เราอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ก็คือบางคนอย่างเงี้ยไม่ชินกับการสะพายเป้แบบที่มันแบบเป็นเหมือน backpack หรือว่าใหญ่นิดนึงอะ่ะ คือก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันใหญ่ไป แต่แม่ลินอ่ะชอบ เพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะเราต้องการที่จะใส่ทุกสิ่งอย่างเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเออการที่มันสามารถจุทุกอย่างใส่เข้าไปได้อ่ะมันก็เป็นข้อดีใบเดียวจบอะค่ะทุกคนว่าพอมันแยกออกมาเป็น 2 ท่อนมันก็แบบช่วยกันกับพี่เลี้ยงได้มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่มาก ต่อมานะคะ กระเป๋าแบบที่ 4 ค่ะนั่นก็คือแบบนี้นะคะอ่ะข้อดีมากๆเลยของนางก็คือมันเบามากทุกคน ขนาดเนี่ยกำลังกระทัดรัดนะคะ ก็สามารถสะพายข้างได้นะราคาไม่ได้สูงมาก แต่ข้อเสียของอันนี้เลยอะที่แม่ลินรู้สึกคือซิปนางกินกระเป๋าบ่อยมากแล้วแบบมันสร้างความหงุดหงิดให้กับอีแม่มากเพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะเวลาเรารีบๆใช่ป่ะทุกคนแล้วเวลาเรารูดเราอยากจะเอาของให้ลูกอะรูดปุ๊บเฮ้ยมันติดอย่างเงี้ยซึ่งซิปเป็นอะไรที่สำคัญมากมันอาจจะเป็นสิ่งที่แม่ๆหลายๆคนละเลยแต่สำหรับแม่ลินอะแม่ลินรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเวลาเราเป็นแม่เราต้องรีบทำนู่นทำนี่แล้วถ้าเกิดซิปมาติดอะโอ้เซ็งไปเลยค่ะลูกกำลังร้องๆอยู่แบบแทนที่จะเอานมยัดปากลูกแล้วแต่ปรากฏว่ายังติดอยู่กับอีซิปอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะแม่ๆฉะนั้นก็แบบดูกันให้ดีนะคะ เรื่องซิปจุได้แบบอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็เขาไม่ได้มีช่องแบ่งมาให้เครื่องปั๊มเราก็ต้องใส่แยกกระเป๋าเอานะคะเหมาะกับการใส่แค่สมมติว่าแม่ๆออกไปข้างนอกแบบใส่นมใส่อาหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถามว่าเก็บความเย็นได้นานไหมก็ได้อยู่ประมาณครึ่งวันอยู่นะ อันนี้ก็โอเคไม่แย่มากค่ะโอเคถามแม่ลินว่าแล้วตัวไหนแบบไหนมันดีที่สุดนะคะ แม่ลินก็แนะนำว่าลองเลือกดูนะคะ ว่ากิจกรรมที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราไปทำอะไรนะคะ เราไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยวเล่นนะคะ หรือเราไปออกกำลังกายนะมันก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าเราออกไป แบบว่าข้างนอกในเรื่องของการเที่ยวหรือออกกำลังกายแม่ลินก็คิดว่ากระเป๋าที่มันเป็นเป้อะมันดีกับแม่ๆมากกว่าที่จะสะพาย เพราะว่ามันสะดวกสบายนะคะแล้วด้านหน้าเราก็จะอุ้มลูกได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่แค่ที่ในออฟฟิศนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นกระเป๋าที่มันต้องมีแบบ backpack นะ แต่เท่าที่ใช้มาทั้งหมดอ่ะก็ยังรู้สึกปลื้มกับกระเป๋าตัว Bkool อยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับเราซื้อ 1 แต่ว่าเราได้ถึงแบบ 3 แบบอะทุกคน ซึ่งมันแบบ work มากเนี่ย เราจะเอาไปแค่นี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปแค่แบบบนก็ได้ แล้วที่สำคัญคือมันเก็บอุณหภูมิได้นานที่สุดจริงๆ อันนี้คือ test มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีแบบตัวอุณหภูมิวัดแถมมาให้ด้วย ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่ได้ปั๊มนมลูกแล้ว มันก็สามารถเอามาประยุกต์นะคะ ในการใส่พวกอาหารของลูกที่เราอยากจะจัดเก็บความเย็นได้นะ มันก็สามารถใช้ได้ในระยะยาว ฉะนั้นอะแม่ลินมองว่าการลงทุนกับกระเป๋าสักใบที่มันเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นมันสำคัญมากๆแม่ๆแล้วก็บางครั้งอะเราซื้อถูกไปมันอาจจะแบบใช้ได้ไม่นานดูในเรื่องของคุณภาพของกระเป๋าอันนี้สำคัญมากๆค่ะ ที่มันใช้ได้นานกันน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บความเย็นได้นานนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะ แล้วก็แม่ๆคนไหนที่มีกระเป๋ายี่ห้อไหนนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเหมือนกัน ก็สามารถแชร์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยค่ะ วันนี้แม่ลินไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย